อ๋อเรื่องปูใช่ไหมคะเนี่ยนะคะ มันขึ้นมาจากตรงนี้นะคะ ปูมันจะเดินเดินขึ้นมาตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็จะเดินออกไปทางริมถนนนี่เลยค่ะ
อืม มันเต็มไหมมันเยอะมากไหมฮะ
เยอะมากค่ะ
อืมมันเป็นยังไงมันมากันยังไง
ก็ วันก่อนนั้นนะคะ มันจะมีการฝนตกมาก นะคะ ก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร มันอาจจะเป็นวันเทศกาลปูหรือเปล่า เพราะว่าออกไปเต็มเลยค่ะ ทุกๆครั้งก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
จับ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 
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ต่างกันตรงที่ปูที่เดินอพยพนั้นเป็นปูดำและมีจำนวนไม่มากเท่ากับที่เกาะคริสต์มาส แต่ดูแล้วก็มีจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญพวกมันมีลักษณะการอพยพไม่แตกต่างกับปูแดงเลยแม้แต่น้อย ชาวบ้านต่างตื่นตะลึงกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก พากันออกมาดูและช่วยกันเก็บเอาปูไปปล่อย บ้างก็ถือโอกาสนำไปบริโภคกัน
มาขาเก
ในตอนนั้นยังไม่มีใครรู้เลยว่าจู่ๆเหตุการณ์ประหลาดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร หลังจากการสำรวจของเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ทราบว่าสาเหตุที่ปูอพยพน่าจะมาจากการโรยปุ๋ยเคมีชนิดใหม่ของชาวบ้าน เพราะทุกครั้งที่โรยสารเคมีนี้ไปก็จะมีปูขึ้นมาให้ชาวบ้านเห็นทุกครั้ง ประกอบกับฝนที่ตกลงมาติดต่อกันได้ชะล้างสารเคมีให้ไหลไปจนทั่ว นั่นจึงเป็นเหตุให้ปูพากันอพยพออกมาครับ
เก็บข้างบนนี่ครับ
เอาแล้วเอามากินไหม
กินครับไม่เป็นไร
ไม่กลัว
ไม่กลัวกลัวทำไมอะ
เพื่อไม่ให้ระบบนิเวศเสียไป เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต้องรีบหาทางแก้ไข และให้ความรู้กับชาวบ้านโดยด่วนนะครับ